เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นเกมกินอาหารตามสีกันต่อดีกว่า
แล้ววันนี้พวกเราอยู่กันคนละสีด้วยนะจะบอกให้
พี่ฝนสีม่วง
พี่เอกสีดำ
พวกปิ๊กสีอะไร
ฉันสีเหลืองอ่ะ
สีเหลืองงั้นเหรอ แล้วที่สำคัญนะวันนี้เขามีอัปเดตมาใหม่ด้วยนะเนี่ย
นี่เลยมัวแต่พูดอยู่นั่นแหละฉันเข้าฟาร์มก่อนแล้ว
<laughs> นายเข้าไปเก็บในฟาร์มแล้วงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห ฟาร์มแห่งนี้ใหญ่โตมโหฬารมากเลยขอบอก
โหพี่ฝนดูดิ
อะไรเหรอ
ข้างในมีงัวด้วย
มีงัวด้วยเหรอ เดี๋ยวพี่ฝนขอเก็บตรงนี้ก่อน ทำไมข้าวสาลีสีม่วงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ของพี่เอกเจอวัวนมวัวสีดำอ่ะ
นมวัวสีดำเหรอ
ใช่แล้ว
พี่ฝนเจอมะเขือม่วงด้วยขอบอก
เดี๋ยวฉันจะชนะให้ดูคราวนี้
ไม่มีทางหรอกปุ๊กปิ๊กเพราะว่าฉันจะต้องชนะก่อน โอ้โห มีข้าวโพดม่วงด้วยละขอบอก
เดี๋ยวก่อนอันนี้เขาผสมงาดำหรือไงของพี่เอกดำทุกอันเลย
เดี๋ยวนะ อ๋อรู้แล้ว นี่ไง มีแอปเปิลม่วงด้วยนะเนี่ย
งั้นของพี่เอกก็เป็นแอปเปิลดำใช่ไหมเนี่ย
เออใช่แล้วใช่แล้วเออเดี๋ยวก่อนเฮ้ยฝั่งนี้มีงัวด้วยงั้นเหรอ
ใช่มีวัวด้วยพี่ฝน
โอ้มีงัวรสองุ่นน่ะ
อ่ะแล้วของพี่ <laughs> งัวรสงาดำหรือไง
เออก็น่าจะใช่นะนี่ขนาดกล้วยยังเปลี่ยนสีได้เลยขอบอก
อ่ะเก็บมาได้เยอะยังอ่ะ
เก็บมาได้แค่เนี้ย
เออพี่เอกเก็บมาได้เท่านี้
โอ้ยพี่เอกก็เก็บมาได้เยอะเหมือนกันเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่ข้างหน้าแล้ว
อยู่ข้างหน้าไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวโดดไปให้ดู
โอ้โห ปุ๊กปิ๊กนายจะเก็บเยอะไปไหนเนี่ย
อ่ะอันนี้แค่นิดเดียวเอง
นิดเดียวที่ไหนโอ้โหดูแถวตั้งเบลเลอร์เธอเลยอ่ะ
อ๋อคนอื่นเขาเก็บกันได้เยอะกว่าฉันอีก
โอ้งั้นเอาอย่างงี้ฉันไปเก็บต่อดีกว่าไม่รอแล้วนะ
โหพี่ฝนเก็บไม่มีแล้วอ่ะ
ฮะ ไม่มีอะไรอ่ะ
สีดำหาไม่เจอ
สีดำหาไม่เจอเฮ้ยเดี๋ยวมีเนซึโกะเล่นด้วยงั้นเหรอ
อ๋อเนซึโกะอยู่สีดำกับพี่เอก
โอ้อยู่ทีมเดียวกันอย่างนี้พี่ฝนก็แพ้แน่นอนเลยอ่ะ
จะแพ้ได้ยังไงอ่ะ
เอาก็พี่เอกเก็บไปถึงไหนแล้วพี่ฝนเพิ่งได้แค่ครึ่งตะกร้าเอง
เออแต่เพื่อนพี่ฝนเก็บได้เยอะอยู่นะ
ไหนไหนไหนเอาเพื่อนพี่ฝนมีด้วยเหรอ
มีดิ
<laughs> เพื่อนเก็บไปตอนไหนพี่ฝนไม่รู้เรื่อง
รีบเก็บแล้วรีบกลับมาได้แล้ว
อ๋ออันนี้อยู่ทีมเดียวกันงั้นเหรอ
ใช่แล้วดูของเพื่อนพี่ฝนดิ
โอ้นั่นไงนั่นไงเพื่อนพี่ฝนเก็บมาได้เยอะชะมัดเลยอ่ะ
โอ้เพียบเลยนะ
เดี๋ยววางของก่อนวางของแล้วเดี๋ยวไปทำอาหารวันนี้มีซุปสตูมะเขือม่วง
มะเขือม่วง
<laughs> มีซุปมะเขือม่วงด้วยทุกคนโหอร่อยอร่อย
โหตอนนี้แบบตีคู่กันมาเยอะมากแต่ทีมพี่เอกกำลังชนะนะ
พี่ฝน41ต่างหากเนี่ย43แล้วเพื่อนกินเก่งเนี่ยเพื่อนทำเก่งมากเลยนะเนี่ย
ทำไม่ทันเลยตอนนี้
ฮึบฮึบต้องรีบกินรีบทำนะเพื่อนเราจะต้องสู้เขาให้ได้เลยนะ
เฮ้ยพี่ฝนแซงแล้วเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าพี่ฝนเก่งอะนะ
ไม่ได้แล้วต้องรีบช่วยกันทำ
โอ้โหพี่เอกมีเนซึโกะช่วยอะเนซึโกะกินเก่งอะ
โอ้ยชนะแล้วเนซึโกะช่วยแล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนรู้แล้วทำไมพี่เอกถึงชนะ
ทำไมอ่ะ
พี่เอกมี3คนน่ะ
เอา
พี่ฝนมีแค่2
ก็
คนเองอะ
พี่เอกตอนแรกมีคนเดียวแล้วเพื่อนก็มาช่วยเป็น3คนนะ
โอ้อย่างงั้นเหรอแล้วพวกปิ๊กนายยืนงอนอะไรอยู่เนี่ย
ก็ตอนแรกอะไม่มีใครช่วยฉันเหมือนกันนะสิ
โอ้อย่างนี้พวกเราก็แพ้สิแย่แล้วทำไงดีคราวนี้เราจะต้องเลือกทีมกันแบบ3 คนมั่งแล้ว
นี่คราวนี้เราแข่งกับเพื่อนเหรอ
ใช่แล้วแข่งกับเพื่อนมีด่านมาใหม่นี่ด่านเจ้าหญิง
ฮะด่านเจ้าหญิงเนี่ยนะ
อ๋อใช่แล้วด่านเจ้าหญิงมีปราสาทด้วยละขอบอก
ปราสาทเจ้าหญิงอะเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วถั่วต้มงั้นเราไปแข่งกันเลยดีกว่า
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่สีแดงอะ
<laughs> สีแดงเอาแล้วเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ
เพื่อนเข้าไปแล้วอะดิ
โอ้อย่างนี้เรามีหวังแพ้แน่นอนเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกฉันน่ะเป็นมือเก็บมืออาชีพ
อ๋อนายมือเก็บมืออาชีพใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ของกินเยอะชะมัดเลยมีอัปเดตมาใหม่ขนมเพียบเลยนะเนี่ย
เนี่ยฉันจะเก็บไปให้หมดเลยลุงเลิงเลยฉันจะเก็บไปหมดเลย
เก็บลุงได้ด้วยเหรอ
เก็บได้ดิ
โอ้สุดยอดเลยปุ๊กปิ๊กนายนี่มือเก็บมากเลยนะขอบอก
เห็นเปล่าแป๊บเดียวสูงละ
แป๊บเดียวสูงแล้วนี่พี่เอกมาดูอะไรนี่เร็วอยากจะบอกว่ามีกล่องของขวัญที่ผูกโบด้วยนะเนี่ย
กล่องของขวัญอะไรผูกโบพี่ฝน
ตอนนี้เราเก็บมาเขาอัปเดตมาใหม่อ่ะเป็นกล่องของขวัญผูกโบอ่ะ
อ๋อเป็นกล่องนี่แล้วแต่ว่าด่านไหนเขาเป็นอะไรมันจะเป็นแบบนั้น
โอ้ใช่แล้วสวยชะมัดเลยเดี๋ยวขอเก็บขนมแถวนี้ก่อนก็แล้วกัน
โอ้พี่ฝนเก็บได้เยอะแล้วเหมือนกันนะรอบนี้
ใช่แล้วใช่แล้วตั้งใจเก็บมากเลยเดี๋ยวสู้เพื่อนไม่ได้อ่ะทุกคน
เฮ้ยแต่เพื่อนเขากลับกันแล้วนะ
ไหนอ่ะเพื่อนกลับไปแล้วเหรอ
เขากลับไปแล้วคันหนึ่งเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> แย่แล้วพวกเราต้องรีบเก็บแล้วรีบไป
เราต้องรีบเก็บพอก่อนดีไหมเนี่ย
ใครพอ
พวกเราเนี่ย
พี่เอกก็กลับไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ฝนขอเก็บแถวนี้อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ไม่ได้หรอกเพราะสองคนที่อยู่ตรงนี้โอ้โหสูงมาก
ปุ๊กปิ๊กเสร็จหรือยังอ่ะ
ฉันเก็บมาเยอะพอละ
งั้นพวกเราก็รีบกลับกันดีกว่าเร็วเข้า
ใช่แล้วเรารีบกลับไปทำกันดีกว่า
<laughs> โอ้โหโอ้โหเก็บมาได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
พอไหมอะแค่นี้
ก็น่าจะพอนะปุ๊กปิ๊กเร็วๆรีบไป
เฮ้ยแต่ของเขาก็เยอะไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ของเขาทีมสีเหลืองอ่ะ
โหเยอะมากเลย
ต้องรีบเก็บรีบวางแล้วก็รีบทำกับข้าว
เรารีบช่วยกันทำกับข้าวดีกว่า
ใครจะเป็นคนกิน
พี่ฝนไปกินก่อนไหม
ให้พี่ฝนกินงั้นเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่เอกเอาของวางก่อน
พี่ฝนยังวางของไม่ได้เลยทำไงดีอ่ะ
ไปวางทางนู้นตรงนี้ที่ทำอาหาร
<laughs> เอาเหรอเอาแย่แล้วเพื่อนเขาไป16แล้วนะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ฝนกินเลยไม่ต้องกลัว
หน้าที่กินเป็นหน้าที่พี่ฝนเองจอร์จมาช่วยฉันกินหน่อยเร็วเข้าก็คือว่าจอร์จตอนนี้อิ่มแล้วอะครับเห็นของกินเยอะแบบนี้จอร์จกินไม่ลงแล้วอะ
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กจะหั่นนะแล้วพี่เอกก็ทำนะ
รีบๆหน่อยนะปุ๊กปิ๊กตอนนี้เพื่อนเข้าไป36แล้วอะ
มาเดี๋ยวพี่เอกช่วยกินก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปช่วยทำ
อร่อยอร่อยชะมัดเลย
โอ้ยฉันทำไม่ทันเราเมื่อยมือมาช่วยกันหน่อยดิ
แย่แล้วโอ้โหเพื่อนเขามีอาหารเป็นตั้งๆเลยเราจะชนะเขาได้ไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวพี่เอกกลับมาช่วยทำแล้วปุ๊กปิ๊กไม่ต้องกลัว
ฮึบ ฮึบฮึบสู้เขาสู้เขาอย่าแพ้เนซึโกะนะฮึบ
เฮ้ยพี่ฝนเรานำแล้ว
เรานำแล้วเหรอ ฮึบฮึบ ต้องรีบกิน อร่อยต้องรีบกินเข้าไปฮึบอุ้ยเรา89แล้ว
เฮ้ยเรา90เรานำอยู่91แล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมด
เฮ้ออะเด
<laughs> อาหารหมด
เดี๋ยวแย่แล้วทำไงดีอาหารหมด
โอ้แพ้ตอนท้ายเลยอ่ะ
โอ้น่าเสียดายชะมัดเลยอ่ะ เสียใจ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ฝนเดี๋ยวไปสู้กันใหม่
โอ้โหดูสิเขาเต้นโชว์กันใหญ่เลยเขาชนะพวกเราอ่ะ
เพื่อนเก่งนะเนี่ยขนของมาทำพร้อมกันได้สามัคคีมาก
เพื่อนเขาเก่งมากเลยงั้นเดี๋ยวไปนี่ก่อนดีกว่าส่งพิซซ่า
ไม่ได้แล้วอันนี้ต้องคนละทีมแล้ว
ต้องรีบแข่งกันแล้วพวกเรานี่เลย
เป็นไง
ส่งพิซซ่าก่อน
นี่ของพี่เอกสีเขียว
ของพี่ฝนสีแดง
เหรอ
ใช่แล้วพวกปิ๊กนายสีอะไร
ฉันสีเหลืองอ่ะ
<laughs> นายสีเหลืองเหรอ
ใช่แล้ว
อย่างนี้เราจะต้องรีบแข่งแล้วก็ต้องรีบชนะให้ได้เลย
อ๋อพี่ฝนมายังเนี่ย
มาแล้วนี่ไงกำลังเก็บของอยู่
นี่ฉันจะเก็บสีลุ้งไปก่อนจะตัดกำลังฝั่งตรงข้าม
เฮ้ยลืมไปเลยอะว่าเก็บสีลุงได้อะ
อ้าวทำไมไม่เก็บอ่ะพี่ฝน
เก็บไม่ทันเพื่อน
ได้แค่นั้นเหรอ
ใช่ได้แค่เนี้ย
<laughs> ฉันชนะแน่ถึงแม้ฉันจะอยู่แค่คนเดียวก็ตาม
โอ้นี่นายอยู่คนเดียวอีกแล้วเหรอ
<laughs> อยู่คนเดียว
โอ้น่าสงสารชะมัดเลยเอาไม่เป็นไรพวกปิ๊กเดี๋ยวฉันช่วยนายเอง
น่าสงสารปุ๊กปิ๊กเขาเนาะ
ขอเก็บอาหารฝั่งนี้ให้หมดก่อนก็แล้วกันเนี่ยมีบรอกโคลี่สีแดงมะเขือเทศก็สีแดง
หาสีเขียวอยู่หาไม่เจอเนี่ย
แถบนี้สีแดงเยอะชะมัดเลยนี่เลยเนื้อสีแดง
โอ้โหพี่ฝนได้ของเยอะแล้วสิ
ใช่แล้วมีของเต็มตะกร้าข้างหลังเลยขอบอก
ต้องรีบไปแข่งกันแล้วนะ
รีบไปแข่งแล้วเหรอ
ใช่แล้วมันเหลือนาทีครึ่งเองไม่ทันหรอกเนี่ย
ทานยังไงก็ทานแน่นอนนี่เลยปลาหมึกสีแดง
โอ้โหเพื่อนพี่ฝนก็เก็บได้เยอะเหมือนกันนะน่ะ
ใช่แล้วเพื่อนพี่ฝนเก็บได้เยอะกว่าพี่ฝนอีกไม่รู้ทำยังไงเหมือนกัน
อ๋อเพื่อนเขาเก็บเร็วไง
<laughs> พี่ฝนเก็บช้าหาทางไปไม่เจอฮึบฉืบนี่ได้แล้วนี่เลยจะต้องเก็บกุ้งไปด้วยแถวนี้กุ้งอร่อย
ฉันกลับแล้ว
กลับแล้วเหรอปุ๊กปิ๊ก
ฉันต้องรีบกลับ
เดี๋ยวฉันกลับมั่งฉันเอาซอสมะเขือเทศแล้วรีบกลับไปดีกว่า
โอ้โหพี่ฝนคนตรงนี้เพียบเลยอ่ะ
พี่ฝนกำลังขนของไปอยู่มองไม่เห็นใครทั้งนั้นอะตอนเนี้ย
นี่พี่เอกมาถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอโอ้ไปเร็วกันชะมัดเลยเหลือพี่ฝนคนเดียวเหรอเนี่ย
ใช่แล้วมันเหลือ50 วิเอง
เหลือ50 วิอย่างนี้เราจะต้องรีบทำรีบไปรีบกินเลยพวกเรา
นี่ของพี่เอกกินก่อนแล้ว
กินก่อนแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ไม่ได้การแล้วต้องรีบทำเพื่อนเร็วเข้าพวกเราพี่ฝนขนของมาแล้ว <laughs> โอ้โหเนซึโกะจะกินเก่งไปไหนเนี่ย
แล้วฉันอยู่คนเดียว
โอ้โหน่าสงสารปุ๊กปิ๊กไม่เป็นไรปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวคราวหน้าฉันไปอยู่ด้วย
ทำไปกินไปอยู่เนี่ย
ทำไปกินไปไม่เป็นไรเดี๋ยวกินอร่อยเอง
โอ้โหดูเนซึโกะดิพี่ฝน
เนซึโกะกินได้เก่งอะโอ้สุดยอดเลยปุ๊กปิ๊กสู้ๆเขานะ
โอ้ฉันแย่แล้วเนี่ย
สู้ๆเขาสู้เขาสู้เขาอย่าแพ้เขานะ
เหลือแค่10 วิเองทำไงจะให้มันทันละเนี่ย
คงไม่ทันแน่นอนละคราวนี้พี่ฝนคงแพ้เนซึโกะแล้วอ่ะ
โอ้โหเนซึโกะกินเร็วมากพี่เอกทำไม่ทันเลยพี่ฝน
กินเก่งมากเลยปุ๊กปิ๊กเสียใจด้วยนะนายแพ้
โอ้ ยังไงฉันก็ไม่ได้อยู่ที่สุดท้ายนะ
<laughs> เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวดูคราวนี้ใหม่กันแล้วกันว่าครั้งนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ
เอาเลยพี่ฝนสู้ๆนะ
พี่ฝนอยู่สีแดงแล้วฝั่งตรงข้ามพี่เอกสีอะไรอ่ะ
สีชมพู
สีชมพูเหรอ โอ้คราวนี้กันอยู่กันคนละสีเหรอ
อยู่คนละสีสีละคน
สีละคนเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กสีชมพู
ใครสีชมพู
ปุ๊กปิ๊กสีชมพูไม่ใช่เหรอ
ฉันสีชมพูไง
แล้วพี่เอกตกลงสีอะไรแน่
เอาพี่เอกก็อยู่สีชมพูนี่ไง
เอาจริงเหรอโอ้โหอย่างนี้แย่แล้วพี่ฝนอยู่สีแดงคนเดียวงั้นเหรอเนี่ย
ไหนพี่ฝนอยู่สีแดงคนเดียวไหนเพื่อนก็อยู่กับพี่ฝนไม่ใช่เหรอ
เอางั้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้ใครอยู่สีใครกันมั่งแล้วอ่ะนะ
รีบเก็บดีกว่า
ตรงนี้มีของอร่อยเยอะนี่ไงพี่เอกสีเขียว
สีชมเขียว
<laughs> มาหลอกเราทำไม
ก็บอกให้อยู่คนละสีไง
มาหลอกเราเมื่อกี้บอกสีชมพูหลอกเราให้เราตายใจแล้วก็แกล้งเราให้เราแพ้
นี่ดูของฉันซะก่อน
เห็นไหมปุ๊กปิ๊กสีชมพูพี่ฝนสีแดงพี่เอกสีเขียว
รีบไปกันดีกว่า
คราวนี้อยู่กันคนละสีเลยพวกเรา
โอ้แล้วดูปุ๊กปิ๊กดิทำไมเก็บเยอะขนาดนั้นน่ะ
<laughs> ปุ๊กปิ๊กชอบเก็บของแล้วก็เอาไปทำทีเดียวให้มันเยอะๆไง
อ๋อแสดงว่าปุ๊กปิ๊กชอบตุน
ใช่ปุ๊กปิ๊กชอบตุนบางทีตุนปลาทูไว้ในตู้เย็นแล้วก็ลืม
ฉันไม่เคยลืมแค่ฉันเก็บไว้กินเดือนหน้าเท่านั้นเอง
<laughs> มาเร็วเข้าตอนนี้พี่ฝนมีของเยอะมากเทินขึ้นไปเยอะแล้ว
ตอนนี้ทุกคนน่ะอยู่ที่ทำกับข้าวแล้วพี่ฝน
เอาเหรอ
ใช่แล้ว
เอามีหน้าล่ะหายกันไปหมดเลย
นี่โล่งเลย
พี่ฝนครับจอยคิดว่าตอนนี้พวกเราคงจะต้องกลับไปกินแล้วล่ะครับ
ใช่แล้วแหละตอนนี้สีของพี่ฝนขึ้นนำอยู่นะ
เอาจริงเหรอ
นั่นน่ะนำแล้ว
อ๋อมีเพื่อนอยู่สีเดียวกับพี่ฝนเหรอ
มีดิ
โอ้สุดยอดเลยอย่างนี้จะต้องรีบกลับโอ้โหเพิ่งจะมองเห็นว่าดินแดนของเจ้าหญิงน่ะมีม้ายูนิคอร์นแถมมีอะไรนะรถไฟเหาะตีลังกา
โหเพื่อนทำอาหารเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> โอ้โหพี่เอกอยู่ทีมเดียวกับเนซึโกะอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วไม่รู้จะสู้ไหวเปล่าหน้า39กับ25เอง
โอ้เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนายอยู่คนเดียวเหรอ
ฮะเหมือนใครใครก็ไม่รักผม
โอ้น่าสงสารจังเลยนะปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ยเซ็งชะมัดเลยรีบกินดีกว่า
ไม่เป็นไร เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูเพื่อนก่อนนี่ฝั่งนี้เขาก็กินอร่อยนะเปล่า
โอ้โหทีมนี้เขาเก่งนะไม่ธรรมดานะ
ใช่แล้วทุกคนพี่ฝนนะชนะแน่นอนเลยอะคราวเนี้ย
จริงหรือเปล่า
แน่นอนเพราะว่าตอนนี้อ้าวแย่แล้ว
<laughs>
โอ้โหแป๊บเดียวเนซึโกะกินนำอีกแล้ว
เออทำอาหารเสร็จแล้วเนซึโกะก็ขึ้นมากินแป๊บเดียวเองอ่ะ
โอ้โหวันนี้พี่ฝนก็เลยแพ้อีกแล้วอ่ะทุกคน
อ้าวไม่เป็นไรโอกาสหน้าไว้แก้มือกันใหม่นะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย